สวัสดีครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ทุกๆคนคง ได้เห็นเหตุการณ์ที่ประทับใจนะครับ ที่มี ผู้ชายคนหนึ่งนะครับนำตุ๊กตามาให้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่หลังเวทีนะครับ นั่นก็คือพ่ออุดม พ่ออุดมนะครับเป็นคนขับรถบรรทุกนะครับ หาเช้ากินค่ำเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีความตั้งใจที่อยากจะมาดูน้องอุ๋งอิ๋งทำการแสดง แต่ว่าไม่มีเงินครับ เมื่อวันนั้นคุณพ่อได้ไปขับรถ นะครับ รับจ้างได้เงินมา สามร้อย และนำเงิน สามร้อย ไปซื้อตุ๊กตาในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเงินอยู่ สิบ บาท แล้วก็ไม่มีค่าเดินทางที่จะมาหาอุ๋งอิ๋งที่งานจังหวัดชลบุรี เลยไปยืมเงินเพื่อนเพื่อจะเดินทางมา หาน้องอุ๋งอิ๋งที่จังหวัดชลบุรี พอมาถึงที่หลังเวทีนะครับ คุณพ่อก็ดูไลฟ์สดทางช่องพ่อยุทธลำเพลิน Official เห็นน้องอุ๋งอิ๋งกำลังกินข้าวด้วยความเกรงใจนะครับ คุณพ่อก็ยืนรอน้องอุ๋งอิ๋ง ระหว่างไลฟ์สดอยู่ แล้วกอดตุ๊กตา เพราะว่าตั้งใจที่จะนำตุ๊กตามาให้น้องอุ๋งอิ๋ง จังหวะนั้นเองนะครับ เสี่ยนนท์ก็เห็นคุณพ่อกอดตุ๊กตาเลยเข้าไปถามว่าคุณพ่อมาทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันนะครับ เป็นภาพเหตุการณ์สด ที่ผมพยายามถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับอรรถรสในหลากหลายมุมมอง ไปพร้อมๆกันนะครับ
ถ่ายข้างพ่อนี่แหละ
น้ำจริง อะไร
อ้าวอ้าว แค่นี้แหละ
เอายิ้มให้มันสวยที่สุดแล้วลูกเอา
เออ สวยอยู่แล้วไม่ต้องยิ้มมาก
เอาคิด เอาคิดที่ว่าเรายิ้มแล้วเราสวยที่สุด
เออ สวยอยู่แล้ว
ป๊าบก็ให้อุ้ยเต็มคำเลย
เออ
มามาพ่อมา
จ้า
มื่อนี้อยุสังกะสีผมเห็นตุ๊กตาอยู่เฮ็ดหยังมื่อนี้พ่อไปเรียนงานได้สามร้อย
แป๊บนึงอุ๋งอิง
ฮะ
พ่อซื้อตุ๊กตาให้อีหล่าสองร้อยเก้าพ่อเคยบ่มีเงินเข้างานดอกพะนะ
ไปไปลูกไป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 
ผมได้ยินแล้วผมน้ำใจ
อ่ะเดี๋ยวพยศเดี๋ยวผมถ่ายปูน
โอ้ย
เอาไปไป
ซื้อตุ๊กตาสามร้อยเก้าสิบค่าแรงหาได้สามร้อย
ผมครับ
มาอีก
นี่เออ ถ้าไม่รักเราจริง <laughs> ให้แล้วลูกใครไปนี่
อ้าว
วาย
ให้อีก
พ่อก็เลยให้นะ
ไม่
ไม่สงสารสงสาร สงสารพ่อ ไม่คนที่รักเขารักเราไงลูก
ใช่
ไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มา มันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ มันไม่ใช่น้ำตา นี่พี่น้อง ไปเราไปรับแขก
ไปไปเดินไปหาพ่อไปอย่าให้พ่อรอนาน
อืม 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 อืม
เก็บเงินเทวดา มาหาโดนเลย
พี่นนท์ไปเจอแค่ที่ไหน
ข้างสังกะสีเลย ผมได้ยินคำแรก
อืม
ผมไม่ได้หวัง
ไม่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 ก็คือน้ำใจน้ำใจที่จะให้
ไม่ไหวกระได บ่ไหวอีหลีคันเจอเคสแบบนี้
อืม
ผมมาทางเว้นแล้วผมมาถ่า แต่ว่าทักทักไล่มาหาแม่หน่อยอยู่แม่หน่อยแม่หน่อยมาตอบไล่มื้อนี้ฝนตกแห้งเด้อ
ครับ
บ่ได้ตัวบ่ได้ตัว มีคลิปหนึ่งเอาลงยีหลาแป๊บเดียวหนึ่งคนเบิ่งแสนกว่าพุ่น
ครับ
โอ้ดีใจแห้ง เออสาธุ
พอซื้อพอหยังก็
เปิดนายเบิ่งได้บ่เปิดนาย
พออุดมเนาะ
พออุดมครับ
พอเห็นงานนี่หยัง
ขับรถบรรทุกสายบรรทุกที่เชียร์ อุ๋งอิ๋ง สายบรรทุกที่ร้านผมมีอยู่ยี่สิบสองคันเบิ่งเบิ่งอุ๋งอิ๋งเบิดเรียนงานเบิดมือเบิดคืน
ครับ
ก็ได้เบิ่งอันนี้บ่ได้ตัว บ่ได้ตัวติดตามเบิดทุกคนนะครับ
แล้วก็ไปยืนคือคือเนี่ยอยู่มุมสังกะสีผลอยู่มุมทั้งนอกเห็นไหม
ผมเบิ่ง
กอดตุ๊กตาอยู่เอาพ่อไปยังเอามาเอามาเซื้อไผ่เซื้อไผ่คืออีลี่กระดอกกระเดียเท่ พ่อไปเรียนงานได้สามร้อยพ่อไปซื้อตุ๊กตาสองร้อยเก้าสิบ
เรียนงานในเที่ยวเดียว
เอาน้ำลูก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 
บ่ได้หวังชื่อเลยครับผมหวังเพียงแต่ว่า
บ่ นี่คือสิ่งน้ำใจ
ลูกเอาให้ไปซื้อตั๋วเขาไปเบิ้งในงานเขาไปเบิ้งผลงานลูก
เขาจะถือตังค์มาจะบัตรมาสนับสนุนพ่อแล้วนะ
อ่าผู้จัดก็ให้เข้าฟรีนี่ผู้จัดก็ยืนอยู่ข้างหลังผมตอนนี้
อืม นี่นี่ผู้จัดนี่นี่ผู้จัดเลย ผู้จัดเลย
ครับ
ขอบคุณครับ ขอฟรีเลยเดี๋ยวขอฟรี
ครับ
สุดยอดค่ะผู้จัดสุดยอดค่ะพี่น้องผู้จัดให้เข้าฟรีนะคะพ่อให้พ่อฟรีให้พ่อเบิ่งอีหลาโชว์กันเนาะจะกลับมาพ่อเนาะ
ครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เอามอเตอร์ไซค์มา
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ยืมเงินไปเจ้าน้ำมัน
โอ้ย
สี่สิบบาทเพราะว่าเขาเจ้าขายเป็นขวด
พ่อมาแต่ดูแล้ว
ยืมเงิน ยืมเงินเขามาอีกต่างหาก
ค่ะ
อืม
พ่อเกียร์
ครับ
เกียร์พ่อนอนค่ะ
ผมสิบ่ขอถ่ายรูปนะครับว่าผมผมมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
บ่ขอถ่ายรูปครับที่ลาหน่อยครับคนดังที่เพียงเรื่องมือว่านี่เพิ่นบอกว่าทางบ้านอยู่ศรีสะเกษเพิ่นพูดถึงเลขให้มีหลาเพิ่นเอาว่าล่ำไปเล่นบ่ว่า
อืม
เนี่ยไปส่งมาให้เบิ่ง
อืม
แม่นผมกำลังอีย่างไปเบิ่งว่าเคียงกับอีดังไปไปเห็นแล้วยืนอยู่มุมแล้วยืนกอด
อืมแล้วก็บ่กล้าเข้ามาแต่ว่าพอเห็นเห็นลูกนางอยู่นี่ยืนบ่
เนี่ย เบิ่งไลฟ์สด เบิ่งไลฟ์สดพอยุทธค้าอยู่เนี่ย
มาจ้อ
แต่บ่กล้าเข้ามา
อาจารย์อาจารย์เต่า
ครับ
ผมจำเพราะว่าผมติดตามมันอยู่ก็หนุนอ้วน
ครับผม
ครับ
พอดียืนเบิ่งยืนกอดตุ๊กตาเบิ่งไล่สดบ่ค่ะ
แมนแมนแมน ก็เลยเอิ้นแล้วเข้ามา ครับ
สู้อยู่
พ่อก็สู้
สู้จน
อ๋อได้ครับ
ดีใจอย่างหนึ่งครับจากนี้ไปภาคใต้เบิ่งคลิปผู้เดียวครับ
ครับ
หลายคนอยู่
โอ้เป็นเป็นก็คือซอยบ่ให้นอนหลับกันย้อนคลิปนี่เลยว่าติ
หายห่วง
หายง่วงอืมเอา พ่อไปตั้งแต่ก็เดินทางตลอดปลอดภัยครับโชคๆมัน
ครับเป็นลูกจ้างเขาเองสิล่ะแต่ว่าว่างเมื่อบ้าน ผมเป็น สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่เบญจลักษ์เอาไข่มดแดงไปฝากทักไล่มาหาเมียหน่อยอยู่
ๆครับ
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ไว้เขาไข่มดแดงผมเน่าเลยมื้อนั้น
อืม
อุตส่าห์สงกรานต์ผมอุตส่าห์เมื่อบ้านขี่มอเตอร์ไซค์จากบ่อวินไปฮอด
แสดงว่ามื้อนี้ก็คิดว่าตุ๊กตาจีฮอดอีกบ่มื้อไหนวะติ อืมมื้อนี้ฮอดแล้ว ดีใจพ่อดีใจเนาะ
ดีใจครับผม แม่หน่อยเพิ่นทักมาตอน โอ้ผมกลับลงมาบ่อวินหรือแม่หน่อยเพิ่นยังตอบมาว่าจ้าว่าซั่น ไข่มดแดงเลยว่าได้กินซ้ำมื้อนั้น
ครับ
อุตส่าห์ลางานได้เจ็ดแปดมื้อสงกรานต์
เอาขอบคุณพ่อหลาย ๆ เด้อหักแพงลูกเต้าครับ เอา
คุณพ่ออุดม คุณพ่ออุดมที่นั่งอยู่ข้างสังกะสีพ่อเดินมาตรงนี้หน่อยครับ เดินมาตรงนี้หน่อย เดินมาพ่อเดินมา ผู้ชายคนนี้ทำให้พวกเราทุกคนที่นั่งที่ยืนอยู่บนนี้นะครับร้องไห้เมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่น้องเบิ้งครับ ผู้ชายผู้นี้ครับ นี่คือความหักของของคุณพ่อที่หักตอนน้องอุ๋งอิ๋ง ยืนสั้นอยู่ข้างสนามครับ พี่นนท์มาถามบอกว่ามาหาใครหาน้องอุ๋งอิ๋งครับ แกไปวิ่งรถบรรทุกครับได้เที่ยวละสามร้อยวันนี้วิ่งได้เที่ยวเดียว เพราะว่าต้องการมาหาน้อง แล้วซื้อตุ๊กตานะครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับนี่คนนี้ครับ เงินหาเงินได้สามร้อยครับซื้อตุ๊กตาสองร้อยเก้าสิบแล้วยืมเงินเพื่อนมาอีกต่างหากครับ เติมน้ำมันมา แล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดตอนนี้คนเท่าไหร่เธอ
เจ็ดพันสามร้อย
เมื่อกี้นี่คนพันห้าร้อยกว่าคนนะครับ ที่กำลังดูพ่ออยู่ รวบรวมเงินกันครับให้ค่าน้ำมันคุณพ่อครับ ตอนนี้ได้สองพันเก้าร้อยบาทครับ อุ๋งอิ๋งมาลูกมามามา นี่คือความหักความแพงนะครับ ดีใจที่คนหักนี่ก็คือเป็นความรักที่ออกมาจากใจครับ วิ่งเที่ยวได้สามร้อยบาท มาครับ ทุกคนบนเวทีตรงนี้นั่งอยู่น้องกำลังกินข้าวอยู่ หายเหมือนพี่น้องครับ
พลังรักพลังศรัทธาของหนู
นี่ความดีใจครับ
แมน
หาเงินได้สามร้อยบาทเที่ยววันนี้หยุดเที่ยวไม่วิ่งต่อ
ดีใจมาก
น้ำตาแห่งความปลื้มปิติดีใจของน้องอิงตอนนี้กำลังไหล
ซื้อตุ๊กตามาสองร้อยเก้าสิบครับ
แมนครับ
มา
เหลืออยู่สิบบาทแล้วออกมาหาลูกสาว แล้วบอกว่าไม่มีเงินซื้อบัตรเข้าชมงาน บ่แม่นสตอรี่บ่ได้สั่งยังครับ นี่คือบุคบุคคลที่ที่บอกลูกสาวตลอดว่าลูกเวลาเวลาเราเอ่อเราทำความดีเราไม่ได้หวังผลอะไร แล้วสิ่งเกาะกำบังกำแพงดีๆสุดก็คือ เอฟ ซี คนที่รักเรา นี่ครับ นี่ได้สองสองพันเก้า อุ๋งอิ๋งจะเพิ่มอีกแล้วลูกหรือยังไง
อุ๋งอิงให้ให้ส่วนตัวไปแล้วพันหนึ่ง
อุ๋งอิ๋งให้ส่วนตัวไปแล้วพันหนึ่งนะครับ คุณพ่อบอกว่าไม่รับนะครับ ไม่รับแต่ลูกสาวยัดใส่มือให้อ่ะลูกสาวให้พ่อเขานี่เป็นสินน้ำใจของพี่น้องว่ามันนั่นเด้พี่น้องครับขอบคุณคุณพ่ออุดมอุดมนะครับนี่คือกำแพงขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นกำลังใจสู้ไปได้อพ่อเด้ออุ้ยบอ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 ได้
เป็นอย่างไรบ้างครับกับคลิปที่ผมนำเสนอในวันนี้ ทุกคนคงไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมคุณพ่อถึงมีความตั้งใจที่จะมาหาน้องอุ๋งอิ๋งถึงเวที เวลาคุณพ่อขับรถไปภาคใต้ไปที่ไหนนะครับ คุณพ่อก็จะเปิดเพลงน้องอุ๋งอิ๋งตลอดทาง เพราะเหมือนเป็นกำลังใจให้คุณพ่อมีแรงที่จะทำงานต่อไป บางครั้งก็เหนื่อย บางครั้งก็ง่วง บางครั้งก็อ่อนล้า แต่ด้วยเสียงเพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ทำให้คุณพ่อมีกำลังใจที่จะขับรถต่อจนไปถึงเป้าหมาย และกลับมาบ้านอย่างปลอดภัย เหตุการณ์นี้นะครับมันสร้างความประทับใจให้กับหลายๆคนที่ได้ดูกัน ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นเด็กตัวเล็กๆแต่ทำไมถึงครองใจหลายๆคนได้เธอมีดีอะไร ข้างในของหัวใจของน้องอุ๋งอิ๋งมีอะไรกันแน่ แต่ผมเชื่อนะครับว่าคำตอบอยู่ในใจของทุกๆคน นี่แหละครับน้องอุ๋งอิ๋งธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดีครับ